ชอบระบบขนส่งที่นี่ที่มันค่อนข้างง่าย เปิด Google นี่คือขึ้นเลยว่าจะต้องนั่งรถสายอะไร จะต้องเดินไปตรงไหน อะไรแบบนี้ รถเมล์ก็คือตรงเวลาถ้า
อืม
delay ก็คือขึ้นเลยว่า delay บอกหมด
คือมันหมายถึงว่า
แล้วก็
search จาก Google อย่างเดียวเลยเหรอหรือว่าไง หรือต้องใช้หรือต้องมีแอปเฉพาะของประเทศเขาหรือแอปเฉพาะขนส่งมวลชนเฉพาะของประเทศเขาอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่ส่วนใหญ่เราจะใช้ ไม่เราใช้ Google Map เลย search เลย
อ๋อ
ใช่เราก็ search ด้วย Google Map สมมติว่าตอนเนี้ยเราอยู่ที่มหาลัยใช่ไหมเราอยากจะไป ห้างอะไรเงี้ยเราก็ search ชื่อห้างเลยแล้วแต่ก็กดตรงเลือกตรงที่เป็นรถบัสมันก็จะขึ้นว่าต้องนั่งสายอะไร นั่งกี่ป้ายรถกำลังจะมากี่โมงแล้วตอนนี้รถที่เราจะนั่งเนี่ยรอบต่อไปอยู่ตรงไหน บอกหมดทุกอย่าง
อืม มันละเอียดเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่แต่ว่าถ้าอยากได้เจาะลึกขนาดว่าแบบว่า ต้องเดินไปขึ้นตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยป้ายอยู่ตรงไหนใกล้สุด detail มากกว่านั้นอ่ะก็จะมีอีกแอปหนึ่งชื่อ Transit แต่ว่า Transit เราไม่ค่อยได้ใช้
ทำไมอ่ะ
ส่วนใหญ่ Google Map ก็สำหรับเราก็พอแล้วแล้วเหมือนตอนแรกๆอ่ะเราใช้ Transit เยอะเพราะเรางงแต่ว่าเหมือนพออยู่ได้สักอาทิตย์หนึ่งอะเราก็จะเริ่มรู้จักป้ายรถเมล์ว่าอะไรอยู่ตรงไหน เริ่มจำชื่อป้ายรถเมล์อะไรเงี้ยมันก็จะง่ายขึ้น
อืม
แค่ Google Map ก็จะพอ ส่วนเวลาจ่ายเงินก็คือ
ก็
จ่ายแบบเป็นเหรียญก็ได้แต่ด้วยความที่สถานะเรามันเป็น student ตัวค่าเทอมเราอ่ะมันจะมีค่ารถเมล์ให้อยู่แล้วก็คือจะมีอีกแอปหนึ่งไว้จ่ายเงินค่ารถเมล์ จะเป็น QR code กดเข้าแอปแล้วก็ Active QR แล้วก็สแกนได้เลยแล้วก็ขึ้นไปนั่ง
อืมอย่างนี้นี่เอง
ใช่แต่ว่าความพิเศษคือ QR code จะไม่สามารถแบบแคปส่งให้เพื่อนได้นะเพราะว่า QR code อ่ะมันจะวิ่งวิ่งตลอดจะเปลี่ยนหน้าตา QR ทุกประมาณแบบ15วินาทีก็เปลี่ยน15วินาทีก็เปลี่ยน มันก็จะแคปให้คนอื่นใช้ไม่ได้ก็คือต้องใช้ของตัวเอง
อืมอืม
ก็จะเป็นแบบ
ถ้าอารมณ์เหมือน
แล้วก็
login เกม Steam เลยฮะ
ใช่ใช่แต่แบบมันไม่ยากมันก็คือแค่กดเข้าแอปแล้วก็ กดไปตรงแบบ ที่ก็แค่นั้นก็ขึ้นเลย
อืมอืม อย่างนี้นี่เอง
ขึ้นรถเมล์ยากประเด็นก็คือถ้าวันไหนหิมะตกเราต้องยืนรอรถเมล์ ปัญหา ก็คือเสื้อผ้าที่แชร์ก็ต้อง ถ้าเสื้อผ้ามันเขาเรียกว่าอะไรอะ มันพร้อมอะมันก็ไม่มีปัญหาหรอก เวลาซื้อก็ต้องดูว่าแบบ มันเขาจะเขียนไว้ว่าแบบไมนัสเท่าไหร่ ติดลบแบบทนไหวถึงเท่าไหร่ก็ต้องซื้อตามนั้น
อืม
รวมถึงรองเท้าถุงมือก็จะเขียนไว้เหมือนกัน ว่าแบบได้ถึงติดลบเท่าไหร่